สวัสดีค่ะ บัญชีคำพื้นฐานป.1 ชุดที่ 4 คิด คิ้ว คืน คือ คุก คุย คู คู่ เค็ม เคย เคียว แค่ ใคร ใคร ค่า งาน งาม ง่าย ง่าย งู เงาะ เงิน เงือก จน จบ จม จอก น้ำ จอด จอบ จะ จังหวะ จัด จับ จาก จ้าง จาน จำ จำปี จิ้งจอก จิงโจ้ จึง จืด เจ็บ เจอ จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย